โอเคครับก็กราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสนามชนะกันเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เราก็อยู่ในเกมโปเกมอนมัลติ พี เค กันนั่นเองนะครับก็สำหรับในวันนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับการอัปเดต patch ครั้งล่าสุดกันสักหน่อยนะครับก็หลังจากที่เมื่อวานนี้ทุกคนก็น่าจะได้เห็นกันแล้วนะครับว่าเกมได้มีการอัปเดต patch ครั้งใหม่นะครับซึ่งก็มีการปรับเปลี่ยนวิธีการดาวน์โหลดแล้วก็ตัวเกมไปค่อนข้างเยอะเลยนะครับวันนี้เราก็จะมาพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องการอัปเดตกันหน่อยนะครับว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงกันไปยังไงกันบ้างนะครับเนาะก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเกมโปเกมอนมัลติ พี เค เนี่ยลิงก์ดาวน์โหลดอยู่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับก็เป็นวิธีการดาวน์โหลดแบบ เอ พี เค อันใหม่เนาะพอดีว่าลิงก์เก่าเขาอัปเดตมาใหม่ก็เลยทำให้มันไม่สามารถใช้ลิงก์ตัวเดิมได้นะครับเพื่อนๆก็อย่าเพิ่งตกใจนะว่าทำไมถึงดาวน์โหลดไม่ได้นะครับก็ใครที่หาไม่เจอก็สามารถจิ้มลิงก์ด้านล่างคลิปวิดีโอผมได้เลยนะครับก็เป็นลิงก์จากแอดมินโดยตรงเลยนะครับการันตีได้เลยว่าดาวน์โหลดได้แน่นอนนะเออโอเคครับก็เดี๋ยวก่อนจะไปดูคลิปกันนะครับวันนี้ผมก็มีโค้ดสำหรับการอัปเดต patch ครั้งใหญ่ในวันนี้มาฝากทุกคนกันด้วยนะครับก็คือเป็นโค้ด Big Patch นะครับเออทุกคนสามารถนำไปใช้ตามได้เลยนะครับก็พิมพ์ไปอ้าวพิมพ์ไม่ติด อ้าว โอเค เป็นโค้ด Big Patch อย่างนี้นะครับแล้วก็ศูนย์ศูนย์หนึ่งนะจะได้ coin อยู่ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยสี่สิบห้า coin นะครับก็สามารถใช้ได้ทุกคนเลยนะครับนี่ซึ่งผมใช้ไปแล้วเนาะแล้วก็อีกหนึ่งโค้ดนะครับสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูช่องเรานะครับแล้วก็มีโค้ดประจำช่องด้วยนะคือSuaNoy พี เค นะครับก็อย่าลืมไปใช้กันด้วยนะครับเพื่อรักษาสิทธิ์ของเพื่อนๆทุกคนกันนะครับ อ่าก็สำหรับอย่างแรกเลยนะครับที่เห็นได้แบบชัดๆเลยนะครับว่าเกมได้มีการอัปเดตกันมาใหม่นั่นก็คือ วี ไอ พี นะครับ <laughs> นี่เลย ต้องบอกก่อนว่านี่คือไม่ใช่การอัปเดตเซอร์ไพรส์หรืออะไรยังไงนะพอดีว่าตอนนี้ทางเกมเขาอัปเดตกันหลายเซิร์ฟเวอร์พร้อมกันก็คือทั้งเกมใช่ไหมเลยทำให้พวก วี ไอ พี เนี่ยมันเกิดการรวนแล้วก็บั๊กนะครับอย่างของผมนี่คือตอนแรกผมมี วี ไอ พี อยู่ ยี่สิบสอง เนาะเมื่อวานก็เล่นทะลุกันไปถึง สามสิบสอง วี ไอ พี เลยนะครับซึ่งตรงนี้มันไม่ใช่ วี ไอ พี แบบเต็มๆนะเพราะ วี ไอ พี สูงสุดเนี่ยมันสูงสุดแค่ที่ สามสิบ ใช่ไหมแต่ว่าตอนนี้คือทะลุกันไป สามสิบสอง เลยนะซึ่งทะลุไปทุกคนเลยนะครับรวมถึงกระทั่งตัวผมนะครับแล้วตอนนี้ทางแอดมินก็กำลังไล่แก้อยู่นะครับแล้วก็ยังบั๊กลงมานะของผมนี่คือบั๊กลดลงมาเหลือ สิบห้านะคือต้องเติมอีกเท่าไหร่เนี่ยแปดสิบสี่ล้านสามแสน coin เพื่อที่จะอัพขึ้นทางส่วนของ วี ไอ พี สิบหกนะเออ ตรงนี้ก็คือมันเป็นบั๊กนะครับเพื่อนๆทุกคนก็ไม่ต้องตกใจเนาะยังไงก็น่าจะมีการแก้ไขในอนาคตอีกแน่นอนนะครับคิดว่าไม่น่าเกินวันพรุ่งนี้หรอกนะครับนี่ก็จะเป็นอย่างแรกที่เป็นบั๊กเนาะเออเปิดมาก็พูดถึงบั๊กเลยนะอ่ะอย่างที่อย่างที่สองนะคือจะเป็นนี่เลยนะครับเป็นระบบเร่งความเร็วนะครับซึ่งตอนนี้ทางเกมเขาก็ได้มีการแบบให้เราสามารถเร่งความเร็วเกมได้สูงสุดถึงคูณหกเลยนะครับก็มากดเปิดก่อนนะปุ๊บเกมเราก็จะดูเร็วขึ้นแบบนี้นะครับซึ่งก็จะทำให้เรา สามารถเล่นแล้วก็เคลียร์ภารกิจต่างๆได้เร็วขึ้นนี่ทุกคนดูเห็นไหมนี่นะคือมันจะเร็วขึ้นแบบมากๆเลยนะครับก็เผื่อสำหรับใครที่ไม่มีเวลาเล่นหรือว่าเล่นหลายๆเกมแล้วเคลียร์ไม่ทันก็สามารถมาเปิดใช้งานกันได้นะครับตอนนี้ก็สูงสุดที่คูณหกนะผมจะใช้ประมาณคูณสามก็แล้วกันนะกำลังดีเนาะจริงๆเมื่อวานนี้คือใช้ได้ถึงคูณสิบห้าเลยนะครับแต่ว่าความเร็วก็เทียบเท่ากับคูณหกเมื่อสักครู่นี้นะครับก็น่าจะเป็นบั๊กแหละเนาะ อ่ะในส่วนต่อมาเป็นส่วนที่ผมได้เห็นชัดเจนเด่นชัดที่สุดเลยนั่นก็คือการปรับ nerf ตัวละครในเกมแทบจะทุกตัวเลยนะครับณตอนนี้และที่เห็นเด่นๆที่สุดเลยนะนั่นก็คือเจ้าตัวละครอย่างเมกาเรคอซ่านะครับเออตัวละครลูกรักของผมเองอีกหนึ่งตัวละครนะคือบอกเลยว่าปรับ nerf มารอบนี้ก็คือเกรียนมาก <laughs> นี่เลยนะครับด้วย Ultimate Skill ของเขานะครับเมื่อก่อนเมกาเรคอซ่านี่คือจะเป็นการเหาะขึ้นไปแล้วก็โจมตีลงมาใส่แถวแนวตั้งใช่ไหมก็คือเป็นการโจมตีสองตัวเนาะแค่นั้นเลยแล้วก็จบไปแต่ว่าณตอนนี้ เขาได้มีความสามารถพิเศษใหม่คือการล่องหนหรือว่าบินขึ้นไปบนอากาศนะเออนี่คือเท่าที่ผมลองเห็นมาเดี๋ยวผมให้ทุกคนดูนะว่ามันเป็นลักษณะประมาณไหนนะครับอ่ะลองสู้กับคนนี้ก็แล้วกันนะครับก็ใช้ทีมประมาณนี้เนาะ คือต้องบอกก่อนว่าไม่ได้มีแค่เจ้าเมกาเรคอซ่าที่ทำการปรับ nerf อย่างนี้นะครับคือมีตัวอื่นอีกเกือบทุกตัวเลยเท่าที่ผมลองดูมานะครับมีการปรับ nerf บางตัวนี้ก็คือยังยังเป็น bug อยู่นะแบบตีไม่เข้าบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็เลยต้องรอการอัปเดตใหม่นะครับนี่นะทุกคนเดี๋ยวรอดูนะ ผมปรับคูณสองแล้วกันนะครับนี่ ปึ๊บปึ๊บแล้วก็เอฟเฟกต์การทำงานต่างๆนี่คือจะดูสวยแล้วก็คมชัดมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับเวลา skill ของ item เราทำงานเนาะอาวุธเราทำงานมันก็จะชัดเจนขึ้นนี่อย่างนี้นะคนเห็นไหมขุยทำงานก็จะขึ้นชัดเจนนี่กวางเหยียบไปนะกวางนี่ก็มีการ buff มาใหม่เหมือนกันนะ นี่เลโกซ่าตีไปนะครับมาแล้ว ultimate skill นะครับนี่แล้วก็บินขึ้นไปเห็นไหมทุกคนดูนะ มันจะไม่ได้อยู่ในสนามแล้วนะครับมันจะบินขึ้นไปอยู่ข้างบนแล้วก็จะไม่โดน damage ด้วยนะครับตรงนี้เออดูดิขึ้นไปอยู่ข้างบนนะครับแล้วก็เจ้ามิวทู วายเหมือนกันนะครับก็มีการปรับมาใหม่นะครับจากเมื่อก่อนจะเป็น skill เอ่อ ulti หมู่แล้วก็จบไปนะครับแต่ว่า skill เท่าที่ผมลองดูมาเนี่ยจะเป็นการตีหมู่ด้วยตีเดี่ยวเสริมแล้วก็แปลงร่างเพื่อนด้วยนะครับต้องรอดูนะนี่เมกาเรคอซ่า skill อีกรอบหนึ่งนะครับ นี่เป็นเซเลบี้แล้วเซเลบี้ก็มีการปรับมานิดนึงนะทำให้เขาลด speed ได้เยอะขึ้นนะครับหรือเปล่าไม่มั่นใจแต่รู้สึกว่ามันลด speed เยอะขึ้นนะ นี่ตีไปปรืบปรืบนี่ฟาดไปแล้วก็ส่งศัตรูลอยขึ้นไปนะครับแล้วก็ ulti ulti กันแบบรัวๆเลยนะครับนี่มิวทูนะทุกคนดูนะ ulti ใส่ทั้งทีมนะครับแล้วก็ไล่โจมตีต่ออีกนะเออตอนแรกคือมันยังไม่มีอย่างนี้นะครับในช่วงแรกที่เกมเปิดนะเขามีการปรับเปลี่ยนใหม่นะครับนี่แล้วก็มีการแปลงร่างเพื่อนให้กลายเป็นมิวทูชั่วคราวด้วยนะให้เพื่อนออกไปไล่โจมตีนะ นี่นะครับนี่เป็นการไล่โจมตีเสริมขึ้นไปอีกนะครับแล้วก็เดียนซี่ตัวนี้เดียนซี่เหมือนจะยังไม่ปรับอะไรมากนะแต่ว่ากวางเนี่ยปรับชัดเจนนะครับคือ skill เสร็จปุ๊บเขาจะมีการสร้างรูปกวางครอบศัตรูแบบนี้นะครับเอ้ยสร้างรูปกวางครอบเพื่อนร่วมทีมแบบนี้นะครับก็คือเป็นเหมือนแบบการให้โล่เนาะเท่าที่ผมลองไปอ่านอ่านมานะครับแต่ก็ยังงงๆอยู่นะก็ต้องรอดูการ buff nerf ใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อย่างเจ้า เอ่อมันชื่ออะไรนะลืมชื่อมันไคออก้าใช่ไหมไคออก้านี่คือเหมือนจะยัง bug อยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะคือ damage แรงมากนะครับแรงแล้วก็โคตรถึกเลยนะผมไปเจอทีมของคุณเด็กซ์มาสักหรือสักคนหนึ่งนี่แหละนะครับคือตีไม่เข้านะครับแล้วโดนสวนทีเดียวตายนะ เออแต่ว่าตอนนี้คือเหมือนจะปรับแล้วนะครับเมื่อวานนี่คือทำอะไรไม่ได้นะ damage นี่คือตีไปเป็นศูนย์ทั้งทีมเลยนะครับ นี่นี่ก็เป็นของเจ้าตัวละครไวคิวเลมแล้วก็มีการตีไปแล้วก็มีโอกาสติด frost ด้วยใช่ไหมนี่เห็นไหมผมก็โดน frost อยู่ เนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับการปรับ nerf ตัวละครคร่าวๆนะครับก็ข้ามเลยละกันนะครับตรงนี้ก็ เอ่อถ้าเกิดพูดกันในคลิปนี้คือน่าจะไม่พอนะครับคือมีการปรับ nerf เยอะมากเลยนะครับสำหรับตัวละครแต่ละตัวเนี่ยอย่าง เอ่อเท่าที่เห็นมาเจ้าตัวละครที่เห็นชัดๆเลยที่เป็น bug ตัวแรกของเกมแล้วก็คือเป็นเจ้าตัวละครซีการ์ดนะครับตัวละครที่ใครหลายๆคนน่าจะชื่นชอบกันนะครับก็คือนี่เลยนะครับเป็น skill ตอนที่เขาตายไป อะไรเนี่ยอันนี้คืออะไร <laughs> skill ยัง bug อยู่เลยนะ โอเคอันนี้ skill น่าจะยัง bug อยู่นะข้อความหายไปเฉยเลยนะเออเป็นว่ามันจะมี passive หนึ่งถ้าเกิดว่าตัวเองตายใช่ไหมนี่ ถ้าเกิดว่าตัวเองตายนะครับจะทำการตายแล้วก็เกิดใหม่แต่ว่าณปัจจุบันนี้คือถ้าเกิดตัวเองเลือดต่ำเนี่ย จะได้รับพลังชีวิตเด้งกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ลดความเสียหายด้วยคือเป็นการปรับ nerf ใหม่เนาะก็คือถือว่าทำให้เจ้าซีการเนี่ยเก่งแล้วก็น่าใช้มากยิ่งขึ้นนะครับอืม แล้วก็มีพวกโซกาเลโออะไรอย่างเงี้ยเพิ่มขึ้นมาไหมเท่าที่ผมเห็นนะโซกาเลโอในคอสมาประมาณนี้นะครับแล้วก็ ลูนาร่าใช่ไหมจำชื่อมันไม่ได้นะครับว่าชื่อในญี่ปุ่นเขาชื่ออะไรนะครับนี่ผมรอเล่นร่างนี้อยู่นะครับโอเคนะครับแล้วก็สำหรับส่วนต่อมาที่ผมได้เห็นกันแบบชัดๆเลยนะครับว่ามีการปรับเปลี่ยนขึ้นมาก็คือเจ้า Lucky Spin นะครับซึ่งตัวนี้ก็คือมีมาตั้งแต่วันที่เซิร์ฟเปิดแล้วนะครับแล้วก็หลายๆคนน่าจะไม่รู้ว่าใครเป็นเหมือนผมไหมนะครับคือเขาเขียนบอกว่าทุกสามร้อย coin เนี่ยจะได้รับแต้มสุ่มหนึ่งครั้งนะครับซึ่งที่ผ่านมาผมใช้ coin ไปรวมๆกันเนี่ยสี่ห้าแสนที่ผ่านมาเนาะคือไม่ได้รอบสุ่มเลยนะครับได้สุ่มแค่แบบ สองแสน coin ต่อหนึ่งครั้งอะไรอย่างนี้นะครับคือ แบบมันยัง bug อยู่นะครับและทีนี้ทางเกมเขาก็ได้มีการแก้ไขมาให้เราสามารถมาสุ่มกันได้แบบปกติแล้วนะครับซึ่งก็น่าจะไม่มีชดเชยให้นะครับคิดว่านะแต่ว่าตัวนี้คือมันดีมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า spin ตรงนี้เนี่ยคือมันจะมีกล่องตัวนี้นะนี่ ที่เป็นรูปเศษตัวละครอย่างนี้นะครับคือ มีโอกาสได้ตัวละครใหม่แล้วก็มีโอกาสได้ทางส่วนของหินพัฒนาร่างเมกานะครับก็อย่างตัวละครผมตอนนี้ที่ผมมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรมีเศษแต่ไม่มีตัวนะครับก็คือเป็นเจ้าตัวละครอย่างไชนี่แกงก้านะครับแล้วก็เป็นเจ้าตัวละครนี่นะครับ มาเอ่อซามาเซต้านะครับมีห้าสิบเศษทับแปดสิบนะคืออีกแค่สามสิบเศษผมก็จะสามารถได้รับเจ้าซามาเซต้าได้โดยที่ไม่ต้องไปสุ่มแข่งกับใครด้วยนะครับแล้วก็แกงก้าเนี่ยตัวละครเติมใช่ไหมเป็นไชนี่แกงก้านะครับก็เป็น S บวกนะครับแต่คิดว่าน่าจะเป็นคนละตัวกันกับร่างที่เกมเขาเอามาให้เราเป็นกิจกรรมเติมเงินนะครับอยู่ไหนเอ่ยหาไม่เจอ อยู่ไหนโอเคอยู่นี่อยู่นี่ เออตรงกิจกรรมของเติมเงินเนี่ยเขาจะเป็นร่าง Mega นะเป็น Shiny Mega แกงก้าเนาะ ก็เป็นระดับ S บวกนะครับ ตรงนี้ก็ไม่มั่นใจว่าเป็นตัวเดียวกันหรือเปล่านะครับ แต่เท่าที่ผมดูมาเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นตัวเดียวกันนะเออซึ่งถ้าเกิดเป็นตัวเดียวกันนี่คือมันจะดีมากๆนะครับ แต่คิดว่าอาจจะเป็นแค่ร่าง Shiny ก็ได้นะครับ แต่ว่าอาจจะมีการทำขึ้น Mega ได้หรือเปล่าก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับ ประมาณนี้สำหรับเรื่องเจ้าสปินแล้วก็การอัปเดตที่ผมเห็นมาแบบคร่าวๆนะครับ แล้วก็อาจจะเป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะครับประมาณนี้นะครับ ก็ยังไงการอัปเดต patch ก็ผมน่าจะมาสรุปให้อีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามีการอัปเดตอะไรยังไงกันบ้างนะครับเนาะสำหรับคลิปวันนี้ก็น่าจะมีคร่าวๆประมาณนี้นะเป็นการอัปเดตแบบที่ เป็นความเข้าใจของผมละกันนะครับแล้วใครที่มีข้อมูลอะไรที่ชัดเจนมากกว่านี้ก็สามารถคอมเมนต์กันไว้ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับเนาะแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่มีเกมโปเกมอนมัลติ พี เค เนี่ยก็สามารถดาวน์โหลดกันได้ที่ด้านล่างคลิปวิดีโอเลยนะครับเซิร์ฟเวอร์ใหม่เพิ่งเปิดกันเมื่อวานนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ไม่สี่ก็ห้าถ้าผมจำไม่ผิดนะครับก็เพิ่งเปิดกันสดๆร้อนๆเลยนะครับก็อย่าลืมตามเข้ามาเล่นด้วยกันนะครับนอกจากนี้ผมคงต้องได้ขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย